สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ DJ ตู๋เขมวันจากสถานีข่าวชาวภูเก็ต FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะกับโครงการสวมหมวกนิรภัย 100% ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนะคะก็ต้องขอชื่นชมชาวภูเก็ตค่ะที่รักในตัวเองแล้วก็เคารพในกฎหมายนะคะกับการเป็นจังหวัดต้นแบบที่ทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยลดลงนะคะด้วยการที่สวมหมวกนิรภัยนี่ละค่ะแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับคนต้นคิดด้วยนั่นก็คือท่านพันตำรวจเอกวันชัยเอกพรพิษค่ะที่ริเริ่มคิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้จังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นจังหวัดแรกในการทำโครงการนี้ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะหลายๆจังหวัดค่ะนำโครงการดีๆแบบนี้ไปปฏิบัติตามนะคะก็ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของชาวภูเก็ตเลยทีเดียวค่ะแต่สำหรับบางคนนะคะที่ยังละเลยในการที่จะสวมหมวกกันน็อกนะคะในขณะที่ขับขี่อยู่อย่านะคะอย่าได้ประมาทแล้วก็อย่าละเลยสิ่งนี้ค่ะเพราะว่าทุกชีวิตมีค่าเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่อชีวิตที่คุณรักและก็เพื่อคนที่รักคุณขอบคุณค่ะ